สามสองโอเคยินดีต้อนรับสู่ช่องเบอร์นัทวันนี้เราก็จะมาเล่น map เดิมนะฮะใช่ไหมโปรเจกต์
นายอำเภอเจ้าเก่าและตำแล้วก็ฆาตกรแบบเจ้าเก่าโคตรเจ้า
ตำรวจนาว ใช่โอเคกันแล้วก็เกมก็จะไวมากนะครับไม่ไม่ทันเดินนะฮะ
ครับ ผมว่า
โอเควันนี้ก็เอ่อคลิปอาจจะ reload ช้าหน่อยนะเพราะว่า
เพิ่งเลยกัน
เออไม่ใช่เพิ่งแบตจะหมดแต่ว่าเราอาจจะเล่นไม่ถึงกี่นาทีเพราะว่าผมอัปโหลดประมาณสามทุ่มของวันนี้ซึ่งมันจะตรงกับ Brookhaven ที่อัปเดตมาพอดีนะครับ
ไม่ได้เป็น
โปรเจกต์ไม่ได้เป็นหรอ
เออตกใจหมดเลย ไม่ได้เป็น
อืมเสียใจด้วยเสียใจด้วยแต่กูไม่เสียใจเพราะกูเป็น
ใช่เลยเองใช่เลยบนัส
มาแล้วจ้าใครมีอาวุธมานี่เลยมามากับฉันนี่
ไม่มีในเชียร์ไอ้ไอ้อยู่ในเกมกับเพื่อนสาว
เล่นเกมเยอะ
ไม่ว่าเองหาเราไม่เจอหรอกเพื่อน
เล่นเกมเยอะแม่ไม่ว่า
แน่ใจโปรเจกต์อยู่ที่รับเปล่า
อันนี้เกม
ฮะโปรเจกต์อยู่ที่รับเปล่า
กูบอก
เล่น
ไม่ได้เล่นได้คนเดียว
ไม่ได้ก็
อยู่นี่เปล่า
คือคือต้องเล่นคนเดียวเล่นเลย
นี่เปล่าลงมาสิ
ไอ้เพื่อนอาร์ตหายใจไม่ออก
มีอะไรโปรเจกต์มีอะไร
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
รักจังเลย
มาโดนอะไรของมันวะ
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เดี๋ยว
เดี๋ยวโปรเจกต์ใครทำอะไรมึง
โปรเจกต์เล่นตัวเหรอ
ไอ้เกมน้อยไม่รู้สงสัย
โปรเจกต์ใครทำอะไรมึงบอกมา
โปรเจกต์ไปบอกแม่หนู
จะฟ้องแม่ไปเลย
โปรเจกต์ไปบอกแม่นะ
ถ้าฟ้องจะแกล้งเยอะกว่านี้นะ
ให้พี่ได้เกรดสี่นะ
โอ้ติดติดติด
ทำไมไม่บอกแม่
แม่
ติด
ให้
ความรู้
ติด
ทำไมไม่ไม่ใช่ทำไมไม่บอกแม่ว่าให้ให้เกรดสี่พี่เหมือนพี่ให้
ดูคน
อยู่ไหนกัน
พี่เจ
พี่อาเสื้อแดงผมแดงไปนะ
อ้าวนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวกูโดนอ่ะตายเฉยเลย
ไม่เปิดแต่ผู้หญิงไม่เคยคนผู้ชาย
โปรเจกต์พี่เต
ขอร้องมันจะเล่น
เตดีไหม
พี่เตพี่เต
โดนลมถีบแล้ว
นะ
แล้วโปรเจกต์บอกให้แม่
เพื่อนกู เพื่อนกูโดนลมถีบแล้วอืม
แม่ ถ้าภาษาไทยพี่เตเกรดสี่แต่คนที่ถ่ายโปรเจกต์ยังให้เกรดให้ติดศูนย์ไม่ใช่หรอโปรเจกต์เป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอ
ใช่
โอ้โห
ทำไมเนี่ยมึงอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมอะ
ถ่ายรูป
แล้วโปรเจกต์รู้ได้ไงว่าพี่เขาถ่ายรูป
เห็นเล่นอยู่
เล่นอยู่
เล่น เห็นน้ำตา
เห็นเลย
อ๋ออ๋อหนูนั่งเล่นอยู่แล้วเขาก็เห็น
แล้วโปรเจกต์พูดว่ายังไงอะ
ถ้าใครถ่ายรูปถ้าถ้าใครมากวนผมให้ติดสูง
บอกไม่ให้ติดศูนย์เลย
อืม
โอ้ยจะร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใจดีกับพี่คนเลยเหรอ
ไม่
เอาแล้วทำไมพี่เจได้ถึงเกรด
เออ
ทำไมพี่เจถึงได้เกรดสี่ไม่เข้าใจ
ชอบพี่เต๋ปะเนี่ย
ไม่ชอบ
แอบชอบดิ
ไม่อะ
แอบชอบพี่เต๋
มันจะจี้
แอบชอบพี่เต๋
โปรเจกต์แอบชอบใครฮะ
มหนึ่ง
ไม่เอา
ฮะโปรเจกต์แอบชอบใคร
โรงเรียน
ไม่ชอบ
อ่ะโอเค
อีกงั้นเหรอเพื่อน
ว่าไอ้ไม่
ไม่ได้เป็นเลยนะ
เป็น
แล้วก็มีสเปนอีกหนึ่งชั่วโมง
เบคอนหรือเปล่า
โปรเจกต์ โปรเจกต์
ครับ
มึงอยู่ไหนแล้วล่ะ
ชอบพี่เตเปล่า
ไม่
เราเอารองเท้า
ไม่ชอบใคร
ไม่เดี๋ยวเปิดวัน
มาให้กูปะ
ไม่ชอบ ไม่ได้แค่เพื่อน
ไปได้แค่เพื่อน
อะไรก็ได้
ทำไมถึงไปได้แค่เพื่อนอ่ะ
เฮ้ยจะเร็ว
ฮะ โปรเจกต์
เน่นอยู่
ทำไมไปได้แค่เพื่อนอ่ะ
ต่อจิต
เนี่ยมีแฟน
แม่ไม่ให้มี
เขามีกฎห้ามมีแฟน
แม่บอก
ใครพูด
ครูที่
เทส
กูไม่ได้ว่ามีแฟน
เอ่อ
แม่เราเป็นครูภาษาไทย
แล้วแม่ให้มีแฟนไหม
ไม่
อ้าว
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไงว่าแม่ไม่ให้มี แม่บอก
อืม
ไว้แต่ฉันจะเป็นแฟน
ไม่เอา
โปรเจกต์
ไม่เอา ไม่เอา
แม่งโดนละมันโดนละ
ไม่
ทำไมอ่ะทำไมสู้สู้คนในใจหนูไม่ได้
ไม่เอาไม่ชอบ
สู้พี่เตไม่ได้นี่พี่เตผม
แม่ โปรเจกต์ผมการไปเล่นน้ำไหนมัน
ไปไหนแล้ว
เช็ดเสื้อเฮ้ย
ไปจิกไปไหนแล้ว
ฮะ
เช็ดเสื้อ
ฮะ
เช็ดเสื้อ น้ำหก
เสื้อเสื้อน้ำ
น้ำหกน้ำหกน้ำหก
คนละเรื่องกันปะ
สงกรานต์อะโปรเจกต์สงกรานต์ไปเล่นน้ำไหนมา
โอ๊ย ไม่ได้เล่น
ทำไม
โดนละเพื่อนกูโดนละไอ้
อยู่ว่านี่น้ำ เล่นน้ำบ้านก่อน
โอ้ย
สะดวก
แม่ใจร้ายไม่พาไปเลย
ไม่เอาอะขี้เกียจไปเดี๋ยวมีอุบัติเหตุ
โอ้ย โอ้ย
แม่ให้อยู่บ้านเหรอ
ไปไหนแล้ว
หวา
เจก
ไอ้เจ็กไอ้อ้วน
แล้วหนูอยากไปไหม
ไอ้อ้วนโปรเจกต์ไปไหนแล้ว
เดือนที่แล้วได้เกรด โปรเจกต์เดือนที่แล้วได้เกรดเท่าไหร่
ฮะ
เดือนที่แล้วได้เกรดเท่าไหร่
ได้เกียร์สอง
ค่ะ
สองอะไร
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงได้เยอะอะ ฮะ
ถึงได้น้อยไม่ได้เยอะ
อ้าวแล้วแม่ว่าปะเนี่ย
ทำไมได้ใครบอกว่าได้น้อยอะ แม่แม่บนเปล่า
ไม่ พูดบ่น ทำไมได้เกียร์สอง
ไงต่อ
ที่ไหน
แล้วหนูตอบว่าอะไร
ไม่รู้
อ้าวจบ
หนูเรียนเก่งแล้วลูก
เออ
หนูกดดันตัวเองเลย
ก่อนเลย
อะไรก็เรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
โปรเจกต์โปรเจกต์ข้างในสาขาเจ็ดสิบคนเหรอ
หายใจไม่ออก
แล้วสักคนเขาแย่งโปร
อะไรของ
หายใจไม่
เจกต์คนเดียว
มันวะ
ออก
นะเว้ย
หายใจไม่ออก
โอ้เบงดานจะไม่เอาจริง
หายใจไม่ออกพี่มาหายใจไม่ออก
ทำไมอ่ะหนูอ้วนหรือเปล่าลูกที่หายใจไม่ออกเนี่ย
พี่แหละ
หนูอ้วนหรือเปล่าที่หายใจไม่ออกเนี่ย
โปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์
ครับ
แย่งน้ำแย่งน้ำพี่หน่อยได้ไหม
เออเหลือตั้งสิบเนี่ยน้ำ
แต่ประมาณนะพี่ให้โปรเจกต์เลยนะแต่โปรเจกต์บอกว่า
มึงจะเล่น
เฮ้ยหิวอะจะตาย
แต่โปร
โอ้ยแม่งโดนแล้วเบื่อกู โดนลุม
ว้าว
โปรเจกต์โดนลุมเฉยเลย อ่ะ ต่อไปดีกว่า
รอด ว่าตาย กดบ้าดีโบนัส
อะไรนะ
ไม่กดบ้าเหรอ
ลืม
อยากได้บ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรอบหน้ารอบหน้า เมื่อกี้โดนลุมเหรอโปรเจกต์
เต้นเรียบรอหำยาว
มึงว่าไงนะ
ๆเชอรี่หำยาวๆเป็นไหมเนี่ย
โปรเจกต์ระวังระวัง ระวังพูดระวังปากมึงไว้ เดี๋ยวกูจะล้างแค้น ว่าแต่โปรเจกต์เมื่อเมื่อกี้อะไรเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นโดน พี่ดิมากอดกูปวดจะไม่ออก
แล้วแล้วแล้วเขาทำอะไรมึง
โกรธไง
ฮะ กอดอ๋อกอด
กอดกู
เหรอ
นี่โต
แล้วแล้วแล้ว โอเคน่าจะแค่นี้ อ่ะ
ไอ้เป็นชื่อนี้ทันที ไอ้นี่ก็น่ารักกูตลอดเลยวะ
เอาโปรเจกต์ โปรเจกต์ระวังเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันต้องมันต้อง
เดี๋ยวพี่เขากลับมาเดี๋ยวพี่เขา
กูเป็น sheriff
เอามึงเป็นเหรอ
เออดิ
โปรเจกต์แล้วพี่มึงรัดเออพี่เขารัดคอมึงแล้วอะไรอีกอะ รัดคอจนตายไอ้สัตว์ เป็นเพื่อนกู เออส่งคำขออ่ะอันนี้ได้แล้ว
โอเค เป็นมา ไป ขอแรกขอแรก skin เออนั่นแหละ
อ่ะเทแล้วนะ
เอามาดิ
กู
เร็วๆ
กูให้มึงแล้ว
ทำไมก็ไม่เห็น มา กดกดดี
พร้อมอ่ะกด
ไม่กดได้
กดพร้อมแล้ว
กดแล้ว
เป็นอย่างลำบากกว่าเดิมอีกเลย
เฮ้ยพวกนั้นเร็วๆดิ
กดแล้ว
แล้วก็เอาออกกดออกหน่อยเออ
ฉันกดมันค้าง
เอา
ฉันควบคุมหน้าจอไม่ได้
อะไรเนี่ยได้เลย skin สีฟ้า หอมยันยาน
โปรเจกต์เอาไปสุ่มเองแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วไอ้หมวกแดง
โอ้ยเกมมันกระตุก
ก็ไม่ใช่ ว่าใครอะ
กูคลิปนี้มีสา
ใครเป็นอะ
กูว่าคลิปนี้มีสาระในการเล่นของมึง กูไม่รู้ ดูเองแล้วกัน
ครับ นั่งเล่นไหมนะว่า นั่งเล่น
นั่งเล่นจนหายใจไม่ออกสุดยอด
เออเออ จะไม่ออก
โปรเจกต์ เฮ้ยเฮ้ยโปรเจกต์ทำไร ไหวไหมเพื่อน ไหวไหมโปรเจกต์
ดูดิว่าเราเตะตัวใครใครจะตาย
เฮ้ยโปรเจกต์
ฮะ ไปนะ ใครโกนอยู่ห้องน้ำลงเหรอ
เดี๋ยวดูกันว่าตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหน มันไม่เผยตัวว่ะ
อยู่ในมั้ง
อืม
เปิดตัวยัง
จาก จากเด็กอ้วนๆกลายเป็นเด็กหายใจไม่ออก
ว่าใช่ว่าใช่
เออนั่นไง เออ น้อง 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 เอ่อ หูกระต่าย
ว่าแล้วมันจะต้องเป็นอะไรกิน
ไอ้เชอรี่น้องหูกระต่าย โปรเจกต์บอกมันด้วยนะว่าน้องหูกระต่าย
อยู่ไหน
น้องหูกระต่ายอยู่ไหน อยู่ห้องน้ำ
เอาดี
ห้องน้ำ กูบอกว่าห้องน้ำ โปรเจกต์อีกห้องน้ำหนึ่ง นั่นไงนั่นไงโอเค
ๆยังไงเร็วอุ้ย
ไอ้เพื่อนเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยว กูว่าใช่
มันเป็นเพื่อนกัน
นั่นไงกูว่าแล้ว แล้วทำไงต่อ
อุ้ย
ไอ้เดี๋ยว มันทำอะไรมึง
มันล้อเลียนพวกเราเว้ย
แพ้เร็วๆสิ มีวิญญาณอยู่แถวนี้ด้วย
มันไม่เร็ว
โอเคอะ
ได้คุณรับเห็นมา
เทส เทส กดเทส
โอเคเอาสกินสีฟ้ามานั่นแหละ
กดพร้อม อ่ะ อะไรวะ
ขอบใจเพื่อน
อ่ะ ให้แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ ไปแล้ว
ก็ใส่ skin ใส่ skin ปืนไหนขอดูปืนหน่อยเจ๊เท่โคตรเท่เลยอะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวกัน แป๊บฉันไม่ได้เอาอ๋อฉันไม่ได้ใส่ skin ของมึง
เก็บไว้เดี๋ยวฆาตกรมันรู้ ลอง
กู กูไม่ลืมผิดหรอก
น้าอย่าเพิ่งเล่นยิงเดี๋ยวเพิ่งยิง
เก็บปืนแล้ว
มันหยุดยิงใครก่อนเฮ้ยไอ้เด็กฆาตกรรู้
เด็ก หันตูดมา เร็วเพื่อนหันตูดมา
เอ้ย
เร็วเพื่อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ยินเสียงศพ
ต้องอยู่แถวนี้
ได้ยินเสียงศพ
กูว่าต้องอยู่แถวนี้
ไม่มี
ไม่ใช่คนนี้
ไม่
ไม่ใช่คนนี้แน่
เจอแล้วเจอแล้ว
อืม
ตัวทีเพื่อน
คนไหนโปรเจกต์
ไม่ใช่คนนี้แล้วมันเป็นใครไปดูในศพตรงนี้ดิในนี้ดิว่ามันเคยเป็นศพชัดเจน
โอ้ ชัดเจน
มาเพื่อน
คนไหน
มีสามคนที่ใช้อ่ะมีสามคน
โอเค ไปแล้วหนึ่ง
เหลือคนเดียว
ไม่ได้โปรเจกต์ มันคือผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก เออ นั่นแหละโปรเจกต์
มันอยู่ไหน
ใช้โปรปะเนี่ย
ใช้พลังโป
โอเคส่วน
ในทางเว้ยในในที่ก็มาดิ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
อยู่ไหน
ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ
มันอยู่ไหน
ไม่รู้
เจอแล้ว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 
โอเค รอ
เราต้องยิงมัน
โอเคเว้นอัปเดตตอนสามทุ่มได้เลยนะครับ โอเค ส่วนวันนี้ผมก็กับเพื่อนก็ต้องไปก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวตาสุดท้ายก่อนไป
เรียบร้อย
อ่ะ ตาสุดท้ายก่อนไปนะโอเค เราจะได้จบ
ตายไปนานกูจะตาย
เราจะได้จบคลิปแบบรัวๆ โอ้ เต้นเต้น
ขอบคุณที่ให้ skill เรามาด้วยเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน จ่ายค่ามาสองร้อยบาท
เราจะฆ่าหมด
ค่าสกิล
อืม
อ่ะ มาเร็วก็สองร้อย อ่ะ มาครับ
กินไม่เยอะวะ
อ่ะ เรามารอบสุดท้ายกันนะว่าผมจะได้เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
โอเคผมก็บอก
หนึ่งโลอีกหนึ่งตาอีกหนึ่งตา
โอเค รอบ
อีกหนึ่งตา
แต่มันต้องตอบเป็น อี พี นะ
ไม่ใช่เล่นไปก่อนไงหนึ่งตาไงเรายังไม่ทันได้เล่นเลยไม่ได้เป็น
แล้วมึงก็พูดกับไอ้เพื่อนไอ้อันอันหนึ่งตาก็หนึ่งตาอ่ะเราเราจะตัดไปตอนที่จบเลยนะฮะ
อืม โอ้ย
โอเค อ่ะเราเราเจอผู้ต้องสงสัยนะฮะ อ่า เป็น นี่ไง นี่ไง
ต่อไปก็มาดูทางผมนะครับ
นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละยิงมัน
ผมนั้นขึ้นก็
ยิงมันเพื่อน ยิงมันเพื่อน สีแดง สีแดง คนไหนก็ได้ ยิงมันเลย
วันนะจะไม่มีผิด
ทำไมเพื่อนไม่ยิง เพื่อนยิงมัน กูบอกให้ยิงมัน ยิงมันเลย
ตายยัง
ยิงมันเลย เออ นั่นแหละ
เรายังไม่ได้กินเลย
โอเค รอบสุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่จะจบ เดี๋ยวผมจะตัดเอา